เพื่อนๆวันนี้เรามาพบกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะมานำเสนอต้นซ้องแมว หรือต้นเล็บแมวฮะเป็นสมุนไพรอย่างดีเลย แก้หลายโรคได้หลายชนิดเลย เรามาดูกันนะฮะ นี่เลยคือดอกต้นซ้องแมว หรือเล็บแมว ถิ่นกำเนิดก็จะอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะฮะ ต้นนี้ไม่ใช่ของไทยนะฮะแต่คือนำเข้ามาจากประเทศฟิลิปปินส์นะฮะอันนี้ดอกช่อเม็ดต้นรากนี่ใช้เป็นยาได้หมดเลย แก้ปวดหัวแก้ร้อนในไอเจ็บคอ ใบก็เอามาตำสระผมได้เวลาคันหัวอะไรฮะ เป็นสมุนไพรชั้นดีเลย บางคนก็ไม่ค่อยจะรู้สรรพคุณของเขากัน หาดูทาง Google กันได้นะฮะ เป็นสมุนไพรปลูกไว้ เวลาจะใช้เราก็ขุดรากเอาเม็ด เอาใบมาต้ม ฝักก็จะสวยงามประมาณนี้แหละฮะมีทั้งปีเหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวครั้งต่อไป ผมจะมาแนะนำคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ